สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในทศวรรษ สองพันยี่สิบ ต้องบอกว่าโอ้โหน่าสนใจจับตาดูจริงๆเพราะปั่นป่วนจริงๆนะฮะนะ การเปิดศึกสงครามการค้ารอบทิศของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้สร้างกระแส นะเรียกว่าปั่นป่วนทั่วโลกฮะ นะตลาดหุ้นนี่ร่วงระนาวเลยนะทองคำนี่ก็ปั่นป่วนฮะวันหนึ่งนี้ขึ้นขึ้นลงลงนะหลายรอบนะมึน นะผมก็เทรดอยู่เนี่ยมึนเหมือนกันนะต้องบอกว่าขึ้นลงแกว่งตัวรุนแรงฮะ ตลาดหุ้นนะเท่าที่ฟังจากเพื่อนฝูงนี่ก็โอ้โหเละเทะกันทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับนะได้เปิดศึกสงครามการค้ารอบทิศเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าได้สร้างกระแสความเกลียดชังเนี่ยกระจายตัวไปทั่วโลกเลยนะครับ นะดูได้จากข่าวที่คนทั่วโลกเนี่ยทั้งในสหรัฐเองและยุโรปเนี่ยออกมาเดินขบวนต่อต้านนโยบายนะสงครามการค้านะการขึ้นภาษีตอบโต้ของทรัมป์เนี่ยนะครับต่อบรรดาประเทศคู่ค้าต่างๆทั่วโลกหนึ่งร้อยแปดสิบห้าชาติเนี่ย ปั่นป่วนฮะ นะไอ้ความปั่นป่วนนี่แหละครับทำให้คนเนี่ยปวดหัว เครียดวิตกกังวล นะเพื่อนฝูงผมหลายคนเนี่ยจิตตกฮะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ปั่นป่วน จากความที่เครียดวิตกกังวลจิตตกเนี่ย มันกลับกลายเป็นความโกรธได้นะเพราะฉะนั้นถัดมาไม่กี่วันเนี่ยหลังจากที่ทรัมป์ประกาศเรื่องของสงครามการค้าไปทั่วโลกเนี่ยโอ้โหมีผู้คน ล้นหลามนะทั้งในสหรัฐเองตามรัฐต่างๆแล้วก็จากทั่วโลกมาเดินกระบวนต่อต้านนะครับ เพราะว่าการขึ้นภาษีตอบโต้ของทรัมป์ต่อบรรดาประเทศคู่ค้าต่างๆทั่วโลกหนึ่งร้อยแปดสิบห้าชาตินะ มันเกิดขึ้นทั้งพันธมิตรเก่าพันธมิตรใหม่รวมถึงคู่แข่งตัวตึงทางการค้าอย่างจีนด้วยนะครับ ที่ถ้าจะโดนหนักสุดแล้วเนี่ยไปถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ผมทำคลิปนี้นะครับเป็นวันที่จีนเนี่ยประกาศยิงสวนภาษีนะนำเข้า ของสหรัฐที่จะจัดเก็บจีนที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจีนก็จะจัดเก็บนะภาษีนำเข้าสินค้าสหรัฐสู่จีนเนี่ย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ดูเหมือนว่าข่าวจะบอกว่าทรัมป์ขู่กลับนะครับว่าถ้าเกิดจีนจะขึ้นภาษีสหรัฐจริงเนี่ย คราวนี้สหรัฐจะบวกไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลายเป็นว่าจีนจะต้องเสียภาษีนำเข้า หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จีนก็ไม่ใช่ย่อยนะครับจีนก็บอกว่าถ้าสหรัฐจะเต็มสูบเนี่ยนะจีนก็เต็มเหนียวฮะเพราะฉะนั้นศึกสงครามการค้ารอบนี้ต้องบอกว่าไม่จบง่ายๆนะฮะ แน่นอนที่สุดนะครับนะจีนเนี่ยเลือกยิงสวนนะด้วยการเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐเนี่ยสู่จีนนะทุกรายการที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามที่ผมเล่าไปแล้ว นะสหรัฐก็ไม่ยอมนะครับนะเพราะว่าตัวเองต้องการกุมอำนาจให้ได้ต้องการบดขยี้จีนเนี่ยให้ยอมสยบไม่ได้จีนยังไม่ยอมสยบนะครับนะเพราะจีนเองก็ยิ่งใหญ่ มันเป็นศึกของศักดิ์ศรีทีเดียวนะครับ ขณะที่ชาติเล็กชาติน้อยเนี่ยที่ต้องพึ่งพาการส่งออกไปยังสหรัฐเนี่ยยอมหมอบราบคาบเลยนะครับไปดูข่าว เวียดนามกัมพูชาอีกหลายชาตินะครับที่อาจจะไม่ได้ออกสื่อก็ได้นะ ตามที่ทรัมป์กล่าวอ้างเนี่ยห้าสิบชาตินะครับโหโทรกิ้งก้างกันมาใส่ไหมเลยฮะ ไทยเราก็ยังวางฟอร์มอยู่หายุทธศาสตร์อยู่ว่าจะไปตกลงยังไงแต่สุดท้ายก็คงต้องยอมหมอบครับนะเพราะว่าเราเป็นชาติเล็กนะไม่ใช่เหมือนจีน ซึ่งเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเบอร์สองของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาติเล็กชาติน้อยนี่ก็คงต้องยอมหมอบ นะเพราะพึ่งพาการส่งออกไปยังสหรัฐเยอะเปอร์เซ็นต์นะนะของการส่งออก นะไปสหรัฐเนี่ยเยอะนะเป็นสัดส่วนของ จี ดี พี สูง นะจึงต้องยอมนะครับตามคำข่มขู่ของทรัมป์แต่ผมเชื่อว่าในใจลึกๆเนี่ย นะชาติต่างๆเนี่ย ใครจะรู้ฮะว่าเขาคิดอะไรอยู่ ประชาชนของชาติของพวกเขาเนี่ยคิดอะไรอยู่ ซึ่งเราก็พอคาดเดาออก นะมันคงไม่ได้เป็นกระแสบวกนะ เพราะฉะนั้น นะครับเรียกว่านับเป็นการจุดชนวนสงครามการค้าครั้งใหญ่สุดนะครับในรอบร้อยปีนะเชื่อว่าปฏิกิริยาลูกโซ่เนี่ย มันจะไปพันกันนะครับกับสงครามการเงินแล้วก็การ de-dollarization นะครับ การลดทอนบทบาทอิทธิพลของเงินสกุลดอลลาร์นะครับในการซื้อขายของบรรดากลุ่มประเทศที่ต่อต้านทรัมป์อย่างแน่นอน นะผมเชื่อนะครับว่าการประกาศสงครามการค้าอย่างเต็มรูปแบบเนี่ย นะมันจะนำไปสู่การเร่งของกระบวนการ de-dollarization นะครับ การไม่เอาดอลลาร์ ของกลุ่มประเทศที่ต่อต้านทรัมป์อย่างแน่นอน และอาจจะนำไปสู่นะพันกันกับภูมิรัฐศาสตร์โลกและสงครามทางการทหารได้ในที่สุดนะฮะ สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมมองเห็น นะครับก็ถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหม ก็เราย้อนดูประวัติศาสตร์ เมื่อเปิดสงครามการค้าแล้วต่างฝ่ายต่างไม่ยอมนะสุดท้ายมันเคยเกิดขึ้นนะในประวัติศาสตร์โลก หลังจากที่เศรษฐกิจพังทลายเกิด Great Depression นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะครับมันนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเกิดการพันกันในสงครามการค้าสงครามการเงินและสงครามทางการทหารได้นะ คล้ายกับที่เคยเกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เราต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ